ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ก็ผม อาจารย์สุประสิทธิ์นามโพธิ์นะครับ ขณะนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนสาธิตประสานมิตรของเรานะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ ส่งบุตรหลานมาให้เราได้อบรมสั่งสอนดูแลนะครับ แล้วก็ พัฒนาเขาให้สู่การเรียนรู้สู่ สังคมแห่ง ภูมิปัญญาอย่างที่ท่านต้องการนะครับ โรงเรียนก็ พยายามจะทำทุกวิถีทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอน เรื่องของการพัฒนาในเรื่องของสภาพแวดล้อม ในการเรียนให้มันมีความเหมาะสมกับพัฒนาการเรียนรู้ของเขานะครับ เราก็จะอัปเดตข่าวสารต่างๆ ในการที่จะพัฒนาสถานที่หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ แม้ในปัจจุบันเนี่ย สถานการณ์ต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเลวร้ายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของโควิด ทางโรงเรียนก็มีมาตรการนะครับคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญนะครับ นอกนั้นก็จะต้อง ปรับตัวอย่างมากเลยที่จะ พัฒนาการเรียนการสอนนะครับ ก็อยู่ในยุคที่เราเรียกว่า New Normal นะครับ การเรียนการสอนก็ถูกปรับเปลี่ยน ถูกพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโรงเรียนก็พยายามที่สุดที่จะดูแลบุตรหลานของท่านเนี่ยให้เขามีความรู้ความสามารถอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโรงเรียนก็คงจะเดินไปเพียงลำพังไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือบทบาทของสมาคมผู้ปกครองและครูก็เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยเหลือกันในการพัฒนาโรงเรียนนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ให้ เรียกว่าโรงเรียนสามารถ เดินไปได้นะครับรวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับ โรงเรียนเปิดกว้างแล้วก็ พร้อมรับคำแนะนำนะครับ ข้อคิดเห็นต่างๆเสมอนะครับท่านผู้ปกครองเนี่ยสามารถเดินเข้ามานะครับ แล้วก็เข้ามาปรึกษาหารือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ ในการที่จะดูแลในเรื่องเหล่านั้นนะครับ ก็โรงเรียนยินดีนะครับ ยินดีที่ที่ท่านได้เลือกเรานะครับ แล้วก็ขอให้การเรียนการสอนในเทอมนี้นะครับ ในปีการศึกษานี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ขอทุกคนมีความสุขนะครับ โชคดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านครับวันนี้ผมมาในนามของตัวแทนของผู้ปกครองเราและในนามสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตฝ่ายมัธยม ที่จะมาขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับในสภาวะเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันในสภาวะที่การเรียนการสอน ทั้งครูบาอาจารย์ และผู้ปกครองพวกเราต้องมีการปรับตัว ปรับทัศนคติ ปรับการทำงาน ปรับการเรียนการสอน ทั้งเก่าและใหม่มาเป็นแนวยุควิวัฒนาการที่ต้องสู้กับในสิ่งที่ลูกหลานของพวกเราไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน และในขณะนี้ทางโรงเรียนก็พร้อมหลายๆสิ่งหลายอย่างที่พวกเรา ได้ช่วยกันโดยเฉพาะผู้ปกครอง ทุกๆท่านที่อยู่อย่างเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันที่มาช่วยสมาคมช่วยกันเสนอแนะช่วยกันพัฒนา ช่วยกันปรับปรุง นะครับปกติแล้วถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้สมาคมเองก็จะมีการจัดกิจกรรม หลายๆอย่างเพื่อให้ความรู้กับผู้ปกครองเราภายในอาณาจักร สิบสาม ไร่ของพวกเรา ประจวบเหมาะในตอนนี้ผมเองในนามสมาคม ในฐานะในการนำองค์กรของสมาคมพวกเรา ก็อยากจะแนะนำผู้ปกครองพวกเราว่า อยากให้ผู้ปกครองพวกเราช่วยดูบุตรหลานเพราะขณะนี้ลักษณะของการเรียนออนไลน์ นั้นการเรียนออนไลน์จะแตกต่างการเรียนที่ห้องเรียนดังนั้นเนี่ยผมเองก็อยากจะฝากความคิดเห็นฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านว่า หากมีปัญหาใดๆที่เกิดในสิ่งที่เกี่ยวกับการเรียนการสอน รบกวนผู้ปกครองช่วยให้บุตรหลานพวกเราและผู้ปกครองพวกเราเองนึกถึงครูบาอาจารย์โดยเฉพาะเป็นด่านแรกก็คือผู้ปกครองในสิ่งที่มีปัญหาต่างๆที่จะคลายข้อสงสัยให้ติดต่อฝ่ายอาจารย์ประจำชั้นหรือผู้ช่วยอาจารย์ประจำชั้นที่บุตรหลานของพวกเราที่ได้เรียนอยู่นะครับ ส่วนกิจกรรมของสมาคมปีนี้คาดว่าจะต้องขยับไปไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายสัมพันธ์กีฬาสีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นส่วนหมู่มากหรือส่วนรวม นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่สมาคมเองก็ได้มีการประชุมทุกๆหนึ่งเดือนทุกเดือนเราก็มีประชุมหนึ่งครั้งในหนึ่งครั้งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็อยากจะสรุปคร่าวๆว่า สามสี่ เดือนที่แล้วมาเนี่ยทางสมาคมเอง ก็ได้มีการจัดทำบัตรแลบบิสที่จะแจก นะครับให้ลูกหลานพวกเราในการเดินทางต่อไปในอนาคตในการใช้สอยบางสิ่งบางอย่างก็ได้มีการพัฒนานำเทคโนโลยีเข้ามา ให้ความสะดวกสบายและก็แบ่งเบาภาระในการชำระค่าบำรุงการศึกษาให้กับบุตรหลานของพวกเรานะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆสมาคมเองก็ได้มีการพัฒนาไปอย่างไม่หยุดนะครับถึงแม้ว่าในเกิดเหตุการณ์ในสิ่งที่เราได้มองเห็นภาพปัจจุบันอยู่แม้กระทั่งเรื่องความปลอดภัยของบุตรหลานของพวกเรา ผมเองในนามสมาคมก็กล่าวคำว่าขอยินดีต้อนรับในภาคการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ในสภาวะเหตุการณ์ที่พวกเราต้องช่วยกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับฝ่ายกิจการนักเรียนและพัฒนาวินัยนะคะก็จะเป็นฝ่ายที่เน้นเรื่องการดูแลนักเรียน เน้นการดูแลนักเรียนทุกคนเนาะในการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนนะคะ โดยที่เราจะสอนให้นักเรียนรู้จักบทบาทหน้าที่ของนักเรียนให้นักเรียนปฏิบัติตามระเบียบวินัยของโรงเรียนนะคะ แม้ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนก็สามารถมีวินัยของการเป็นนักเรียนได้แม้จะอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำกิจกรรมของนักเรียนนะคะจริงโรงเรียนเราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยการทำกิจกรรมของนักเรียนเนี่ยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมของนักเรียนส่วนใหญ่เราจะทำร่วมกัน แต่ด้วยภาวะการปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มาทำร่วมกันแล้ว แต่เราจะมีวิธียังไงนะคะที่เมื่ออยู่บ้านเราก็สามารถทำกิจกรรมของโรงเรียนได้ กิจกรรมการเป็นนักเรียนได้นะคะ ซึ่งทั้งด้านวินัยของนักเรียนแล้วก็ด้านกิจกรรมของนักเรียนเนี่ยเดี๋ยวจะมีอาจารย์ที่เป็นผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องนี้นะคะ มาพูดคุยกับนักเรียนเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสำหรับฝ่ายกิจกรรมนักเรียนนะครับก็เป็นฝ่ายที่เรามุ่งเน้นในการที่จะพัฒนานักเรียนนะครับในการที่จะพัฒนาตนเองนะครับผมโดยการผ่านกิจกรรมต่างๆที่นอกเหนือจากหลักสูตรในห้องเรียนนะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการที่จะมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนนะครับได้นำเอาองค์ความรู้ในห้องเรียนมาประยุกต์ใช้นะครับกับสถานการณ์จริงนะครับหรือว่าเราเรียกว่า learning by doing นะครับโดยกิจกรรมต่างๆแล้วก็มุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยได้ทำงานร่วมกันกับทั้งนักเรียนเองนะครับครูอาจารย์นะครับหรือผู้เชี่ยวชาญทั้งในและก็นอกโรงเรียนรวมไปถึงผู้ปกครองด้วยนะครับซึ่งทางฝ่ายกิจกรรมนักเรียนก็หวังไว้ว่ากิจกรรมต่างๆนะครับจะช่วยพัฒนานักเรียนทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อสังคมนะครับในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผมทางโรงเรียนเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับพวกเราได้ช่วยกันคิดกิจกรรมต่างๆนะครับถึงแม้ว่านักเรียนจะไม่ได้มาเจอกันที่โรงเรียนหรือมาทำกิจกรรมร่วมกันที่โรงเรียนนะครับแต่ว่าเราก็จะมีกิจกรรมที่นักเรียนจะสามารถทำกิจกรรมร่วมกันแม้จะอยู่ที่บ้านได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีกิจกรรมใดๆนั้นก็ต้องรอติดตามชมต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ประพลมโนนะครับ ฝ่ายพัฒนาวินัยของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม ก็ขอต้อนรับผู้ปกครองและก็นักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านครับ วันนี้ฝ่ายพัฒนาวินัยจะมีเรื่องมาแจ้งให้กับผู้ปกครองทราบ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องในส่วนของการขาดลานะครับ ของนักเรียน ผู้ปกครองสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ ไปในช่องของแบบคำร้อง ในส่วนของฝ่ายพัฒนาวินัย ก็จะมี สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นส่วนของการลาลาป่วยลากิจนะครับ ส่วนที่สองก็คือลาเกิน สาม วัน ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นใบขออนุญาตออกนอกโรงเรียน ในกรณีทั้ง สาม ส่วนนี้นะครับ ขอให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบ แจ้งความประสงค์ ส่งที่อาจารย์ประจำชั้น อาจารย์ประจำชั้นจะรวบรวมส่งที่ฝ่ายพัฒนาวินัย ในกรณีส่งที่ฝ่ายพัฒนาวินัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้จะไม่มีการตัดคะแนนใดๆทั้งสิ้น ก็จะเข้าอยู่ในระบบของสารสนเทศของโรงเรียน แล้วก็อยู่ในระบบของโรงเรียนครับ ในส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของคะแนนต่างๆนะครับของนักเรียนทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็น ในการ onsite ตามปกติ เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเวลาในการสแกนหน้าเข้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็เช็คชื่อเข้าโฮมรูมในส่วนของเช็คชื่อรายคาบต่างๆ ในคะแนนทั้งส่วนทั้งหมดที่อาจารย์ได้พูดไปทั้งหมดนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในระบบสารสนเทศของโรงเรียนได้ ในส่วนของรหัสเข้านะครับ ก็จะใช้ สิบสาม ตัวหลักบัตรประชาชน แล้วก็รหัสนักเรียนเข้านะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูคะแนนต่างๆ ทั้งสองส่วนนี้ก็ขอให้ผู้ปกครองได้ทำการตรวจสอบ แล้วก็ช่วยเหลือนะครับ ทั้งโรงเรียนทั้งผู้ปกครองจะได้มีส่วนร่วมในการติดตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์เด็กดีศรีสาธิตของโรงเรียน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมทุกคนครับสำหรับฝ่ายพัฒนาวินัยมีเรื่องมาแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ อาจารย์ปูนทองนะคะ แล้วก็รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะคะรองแต้วค่ะนะคะ สวัสดีคุณผู้ปกครองนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะ แล้วก็อาจารย์ประจำชั้นทุกท่านนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ คือเป็นวันที่ผู้ปกครองจะต้องมาเจอกับอาจารย์ประจำชั้น เพราะฉะนั้นคำถามหลาย ๆคำถามที่ผู้ปกครองอยากรู้นะคะ ครูก็อยากรู้นักเรียนก็อยากรู้นะ วันนี้เราจะมาถามกับรองแต้วนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะคำถามแรกค่ะรองแต้วนะคะคำถามแรกนะคะคือทำไมมปลายของเราอะค่ะอาจารย์แต้วทำไมจะต้องแยกเป็นเอกเอกคะที่อื่นไม่เป็นทำไมที่นี่เป็นคะ
ก็แนวคิดมาจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษาเนี่ยนะเป็นหลักสูตรเดียว แล้วก็มันมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือรายวิชาพื้นฐาน สี่สิบเอ็ด หน่วยกิต แล้วก็รายวิชาเพิ่มเติม หกสิบเอ็ด หน่วยกิต เพราะฉะนั้นรายวิชาเพิ่มเติมที่มีมากนี่แหละ ก็คือแสดงลักษณะเฉพาะตนของนักเรียน เราจึงเอารายวิชาเพิ่มเติมเนี้ยมาเรียกว่าวิชาเอก
อ๋อโอเคก็คือเหมือนเพิ่มเติมมาเนอะนักเรียนจะได้เขาเรียกอะไรผลักดันนะความสามารถของนักเรียนนะคะแต่ละคนเนอะผู้ปกครองเข้าใจตรงกันนะคะโอเคนะคะ
แล้วก็มันก็เหมือนกับว่าถ้าพี่พูดง่ายๆนะน้องปูน
อ่าง่ายๆคือ
วิชาเอกก็เทียบได้กับแผนการเรียน
อ่าแผนการเรียนเนอะแปลว่าแผนการเรียนของใครก็เฉพาะของเอกแต่ละนั้นๆใช่ไหมคะโอเคเนาะอ่าต่อไปนะคะคำถามต่อไปค่ะจะลองแต้วนะคะกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นยังไงคะในรูปแบบแบบนี้จะเป็นยังไงบ้าง
เอ่อตอนนี้นะคะกิจกรรมการเรียนการสอนเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด ก็เลยจะต้องเป็นการสอนแบบออนไลน์
ค่ะ อ่า
แล้วน้องปูนเห็นไหมว่าเวลาเราออนไลน์เนี่ยนะคะ ในนามน้องปูนเป็นอาจารย์ น้องปูนเตรียมอะไรไหม
โอ๊ยเตรียมมากนะคะ perfect นะเพราะครูนี่ต้องปรับตัวนะคะไม่ได้พูดเวอร์เรื่องจริงเนาะคือเด็กเนี่ยครูต้องคือทำยังไงก็ได้ให้เด็กสนใจเนาะเด็กปิดไมค์ใส่เด็กไม่เปิดกล้องนะคะคือเราต้องสนใจที่สุดนะคะ
อืมซึ่งตอนนี้รู้ไหมคะผู้ปกครองเราเนี่ยนะคะได้ใช้
โอเค
Microsoft Teams เหมือนกันหมด แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะติดตั้ง Microsoft Teams เนี่ยไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เวลาเด็กเรียนอะไรเราสามารถที่จะติดตามได้เลยน้องปูน
อาใช่ อา ผู้ปกครองต้องมีส่วนร่วมนะ
อ้อ
เด็กไม่ส่งงาน ลูกเลิกไม่ส่งงาน ไปคอยดูได้ ไปกดดูได้เลยนะใน assignment นะคะ เพราะนั้นทุกอย่างมันคืออยู่ในนั้นหมดเลยนะ การเรียนการสอนอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วยิ่งตอนนี้โรงเรียนน่ะที่น้องปูนทำเทปไปเห็นไหม เอกสารโรเนียวทุกๆอย่างอ่ะเราก็ได้ทำให้กับนักเรียนไปแล้วในหนึ่งภาคเรียนเลยนะ
อื
เพราะฉะนั้นหนึ่งภาคเรียนที่ทุกๆคนตั้งใจที่จะผลิตเอกสารก็ให้กับเด็กไปหมดแล้ว
ม
แต่ถ้าไม่มีน้องปูนรู้ไหมทำยังไง
อืม อา นะ ถ้าไม่มีนะ อาจารย์ผู้สอนเขาก็จะไม่ ไม่กดดันไม่อะไรนะคะ ก็คืออาจจะมีไฟล์ให้นักเรียน นักเรียนอาจจะไปพรินต์เองนะคะ แล้วก็เอามาใช้ได้นะ ทุกอย่างมันพลิกแพลง apply ได้หมดนะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องกังวลค่ะ
ใช่ เพราะมันอยู่ในไฟล์นะคะ ไฟล์ของใน Microsoft จะมีทุกรายวิชา ถ้าไม่มีทวงอาจารย์เลยลูกว่าอาจารย์คะโพสต์ไฟล์ให้หนูหน่อยนะคะ
อา ได้ค่ะคือนักเรียนทำได้ทุกอย่างนะ
อืม
จะจิกครูให้ครูทำอะไรทำได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์แต้วนะคะ คำถามต่อไปค่ะ นะคะ
ค่ะ
ผู้ปกครองเป็นห่วงเนาะ เวลาเข้ามามสี่เนี่ยนะคะ นักเรียนลูกตัวเองจะเป็นยังไงบ้าง จะเข้ากับเพื่อนได้ไหม ชีวิตการอยู่จะเป็นยังไงเนาะ เรียนออนไลน์ก็คะๆเขินๆนะคะ รองแต้วคิดว่ายังไง มสี่ มห้า มหก แล้วจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยทั้งมสี่มห้ามหกเนี่ยมปลายเนี่ยนะน้องปูรู้ไหมสามระดับเนี่ยสามแบบเลย
อ่า สามแบบเป็นยังไงคะ ต้องบอก
มสี่นะมสี่นะเป็นมที่เข้ามาด้วยเขามั่นใจอ่ะเขามั่นใจเต็มๆเพราะเต็งหนึ่งมาจากแต่ละโรงเรียนใช่ไหมแล้วก็มาอยู่ร่วมกันเพราะนั้นความมั่นใจที่มีมากน้องปูนคิดว่ามันจะเป็นผลดีผลเสีย
ค่ะ อื ม อื ม อ๋อ คือพอ number one number one มาอยู่รวมกันอาจารย์แต้วเน่อะ
ใช
ก็เหมือน โอ้โห สู้รบปรบมือกันเนอะ เพราะนั้นต่างคนต้องต่างปรับนะ
ใช่แล้ว
ต้องปรับตัวนะคะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ปรับไหมคะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้เลย คุณพ่อคุณแม่ปรับไหม ต้องปรับด้วยนะ คือต้องพูดและให้กำลังใจลูกนะคะก็ไม่ต้องไปอวยลูกว่า
ค่ะ
อุ๊ย ลูกฉันเก่งมาอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ทุกอย่างต้องเรียนรวมกัน แล้วก็คือปรับให้เหมือนกันหมดค่ะ
ทางที่ดีที่สุดนะคะคุณพ่อคุณแม่ควรจะมีปัญหาใดๆก็ใช้ความเป็นกัลยาณมิตรนะคะคุยกับอาจารย์แล้วก็บอกกับทางโรงเรียนเราจะได้ทราบร่วมกันว่าปัญหาแท้จริงเนี่ยเป็นยังไงอย่าเพิ่งฟังข้างเดียวจากลูก
อืม ต้องฟังหลายๆฝ่ายผู้ปกครองนะ กลับ กลับไหว้เลยนะ ต้องฟังเยอะๆนะ ฟังครูด้วย ฟังมุมนักเรียนด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ประมาณมห้า อ่ะ อ่ะอาจารย์แต้วต้องมห้า
อืม
และมห้าเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกมสี่มั่นใจแต่พอเรียนเรียนไปไม่มั่นใจในมสี่
อ่ะมสี่มั่นใจ อ่าเป็นยังไงคะ
เอาใหม่นะ ตอนมตอนแรกเขามสี่เขามั่นใจใช่ไหมพอเรียนไปเรียนมาไม่มั่นใจแล้วแต่ตอนมห้าปุ๊บ โทษนะคะ โคตรจะมั่นใจ
อา ที่สุดของความมั่นใจนะ
อืม
โอเค
อืม
เพราะว่าเขาอยู่มานานแล้ว เหมือนเขาอยู่มาปีหนึ่งแล้ว เจนที่เจนทางแล้ว
อืม
นะคะ
ปรากฏว่าพอมห้าเจนที่เจนทางเจนเพื่อนเจนทุกอย่าง
อา
ทิ้งเลยค่ะ
ทิ้งเลยใช่ไหม?
ทิ้งเลย ทิ้งเลย ทิ้งอะไรบ้าง การเรียนก็ลดลง
อื
อืม การเรียนก็ลดลงนะคะ
ม
แล้วก็เพื่อนจะมาอันดับหนึ่ง ส่วนพ่อแม่เป็นผู้ห่างไกลเลยค่ะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คะ
อืม อืม
มห้าจะเป็นมที่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกเลยว่าห่างไกลจากลูก เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ดูได้จากสถิติผลการเรียน จะเป็นสถิติผลการเรียนของสามระดับเลย
อืมนะคะ
เอออืม
โอเค ก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องทำใจนิดหนึ่งตรงที่พอ ม. ห้า เนี่ยเขามีกิจกรรมเยอะเนาะ เพราะนั้นสิ่งที่เขาโฟกัสการเรียนเนี่ยเขาจะชอบทำกิจกรรมเนาะ เราต้องรู้ว่าลูกของเราเป็นยังไงเนาะ กิจกรรมคือที่ หนึ่ง เลย อาจารย์แต้วชอบเป็น ดรัมเมเยอร์ เป็นนู่นเป็นนี่ อุ๊ย ทำฉากทำนู่น คือเขา love ของเขานะคะ เพราะนั้นก็ต้องคอยกระตุ้นเขาพอ พอดีเนาะว่าอย่าทิ้งการเรียนเนาะ เพราะว่ามันสำคัญเหมือนกัน เกรดในช่วงของ ม. สี่ ม. ห้า สำคัญมากนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ คำถามต่อไปค่ะอาจารย์แต้ว ม. หก ล่ะคะ ม. หก จะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ
มหก เป็นมที่ถูกแรงกดดันมากที่สุด กดดันจากตัวเองเพราะปีสุดืท้ายแล้ว
อ ม
กดดันจากคุณพ่อคุณแม่ เพราะคุณพ่อคุณแม่จะคาดหวังมากที่สุด กดดันจากเพื่อนๆอีก เพราะว่ามันคือระบบการ การแข่งขันเพราะฉะนั้นมหกเป็นมที่น่าสงสารที่สุดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อื ม
แล้วเราจะทำยังไงดีน้องปูนรู้ไหม
อืม อาจารย์แต้ว เลยค่ะ เราต้องทำยังไงบ้าง
ถ้ามหกนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยได้เตรียมพร้อมสำหรับมหกแล้วว่า หนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเทปเกี่ยวกับเรื่องของการสอบระบบ ที แคส นะ ของปี สองห้าหกสี่ ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ สอง นะคะ อาจารย์แต่ละท่านในแต่ละวิชาเอกเนี่ย เขาจะมีกระบวนการขั้นตอนที่จะติดตามนักเรียนว่าขณะนี้เกรดนักเรียนไปถึงตรงไหนบ้าง
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยทางแนะแนวก็จะคอยเตือนนักเรียนว่าตรงไหนมีสอบอะไรเขาสมัครกันแล้วไหมนะคะ
อื ม
ขณะเดียวกันเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยก็จะคอยดูแลว่าเกรดนักเรียนนอกจากเกรดแล้วใช่ไหม ก็จะดูแลว่าคณะแต่ละคณะเนี่ยนะคะ เขามีข้อแม้อะไร ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนี้เราจะคุยกันมากๆในรายวิชาแนะแนว
อืม ก็คือไม่ต้องห่วงเนาะ ก็คือผู้ปกครองนอกจากคาดหวังว่าลูกจะต้องเข้าโรงเรียนมหาลัยได้แล้วนะคะ ครูก็คือต้องเป็นคนคอยผลักดันเนาะ คอย ๆ ตบ คอย ๆ ประคบประหงมว่าเขาจะมีที่เรียนตรงไหนบ้างเนาะ อะไรที่มีข่าวสารสอบตรงเนี่ย คืออาจารย์ประจำชั้นเนี่ยก็ต้องคอยพยายามเอามาบอกนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่จะต้องประคองเด็กมหกไปยังปลายทางคืออะไรคะอาจารย์แต้ว
สิ่งที่ประคองนะคะ คุณแม่ขา คุณแม่ต้องให้ความรักที่บางช่วงก็จะต้องใกล้ชิด แต่บางช่วงก็ต้องห่าง เพราะมหกจะเป็นมที่อารมณ์สวิงมาก
อา อารมณ์สวิงนะฮอร์โมนพลุกพล่านนะคะ
อืม พลุกพล่านมาก เพราะนั้นคุณแม่ต้อง อื้อฮือ ต้องเข้าใจความรู้สึกของลูกเนาะนะคะต้องเข้าใจมากๆเลย
อื ม
แล้วเป็นกองทัพหลังที่ดีที่สุด
อืม
ดูแลสุขภาพค่ะ support ทุกอย่างที่ลูกจะไปไหนทำอะไรสนับสนุนเขาค่ะ
อืม
เขาจะได้มีความสุขแล้วว่าตรงเนี้ยพ่อกับแม่อยู่เคียงข้างเขา
อื ม โอเคคือเวลาเห็นลูกนิ่ง
อืม
ๆ เนี่ยไม่ต้องไปกดดันเขา เฮ้ย ทำไมไม่สนใจ จริง ๆ เขาอาจจะสนใจนะ เพราะว่าด้วยรูปแบบคือคนแข่งขันเยอะเนาะ เขาก็อยากจะมีที่เรียนเหมือนกัน เพราะนั้นไม่ต้องไปกดดันเขาค่ะ อยู่ห่าง ๆ เนาะ อยู่ข้าง ๆ คอย คอย support เขาแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ผู้ปกครอง อะ คำถามต่อไปค่ะ อาจารย์แต้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บทบาทของผู้ปกครองจะทำยังไงได้บ้าง บทบาทผู้ปกครองที่จะต้องคอย support เด็กนะคะ ในมุมมองของอาจารย์แต้วต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็เมื่อกี้เราได้บอกแล้วนะคะว่า หนึ่ง จะต้อง support เบื้องหลัง
อา support แล้วเราก็ต้องทำยังไงบ้าง
สองก็ต้องติดตามข่าวในการเคลื่อนไหวว่าตอนนี้เนี่ยนะเขามีสอบที่ไหนบ้างนะ
อา
เพราะบางคณะเนี่ยอาจจะต้องสอบวิชาเฉพาะด้าน
อืม
เช่นจะสอบซี
อืม
ยู เทค ไหม จะสอบ เอส ไอ เอ ที ไหม ต้องไปดูนะคะ นอกจากนั้นแล้วที่สำคัญต้องเคลื่อนไหวติดตาม
อืม อา ติดตามนะผู้ปกครองเนาะ จะต้องโหลดแอปพลิเคชันเลยนะคะ
อืม
ของเด็กดีเนาะ สอบที่ไหนยังไงตรงไหนเปิดรับตรง ผู้ปกครองจิ้มไปที่อันเดียวรู้หมดเลยเนาะ รู้พร้อมเด็ก เด็กรู้เราก็ต้องรู้ด้วยเนาะ เพราะลูกของเราค่ะ
แล้วรู้ไหมปัญหาครั้งที่แล้วมหก
อา ปัญหาอะไรคะอาจารย์แต้ว
ปัญหาหนึ่งมหก สมัครไปแล้วปรากฏว่า
อาสมัครแล้วยังไง
ลืมจ่ายเงิน
อา ลืมจ่ายเงินนะ
สอง ปรากฏว่าวันสอบไปไม่ทัน
อา ไปไม่ทัน
ไปไม่ทันคิดว่าได้สอบไหม
ไม่ได้สอบจ้ะ
ไม่ได้สอบ สาม ได้สมัครแล้ว โอ้โห ยืนสมัครแล้วประกาศแล้วได้ แต่ปรากฏไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม ลืมกดยืนยันสิทธิ์
อา เพราะนั้นสำคัญนะ ไปให้ทันใช่ไหมคะ จ่ายเงินนะ
อืม
แล้วก็ต้องกดยืนยันสิทธิ์อีกเนาะ เพราะนั้นหลายขั้นตอนเยอะเนาะ ผู้ปกครองต้องคอยเป็นหูเป็นตาใช่ไหมคะ
และที่สำคัญสุด มัวแต่ดีใจว่าตัวเองเนี่ยได้
อ๋อ
ปรากฏว่ายังไม่จบมหกค่ะ
อา
เพราะว่ายังติดศูนย์อยู่ เพราะนั้นที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ หนูจะต้องมีคุณสมบัติครบก่อนคือจบมหกให้ได้ เพราะนั้นอะไรที่มีศูนย์อยู่ อะไรที่มศอยู่ อะไรที่มผอยู่ ต้องแก้ให้หมด
อืมนะต้องรีบแก้เนาะ
อื มต้องแก้ให้หมด
ตั้งแต่ ม. สี่ เนาะ อย่าพยายามติดศูนย์นะคะ
ค่ะ
มันเป็นการให้ เขาเรียกคะแนนจะเยอะมากเนาะ ตอนม.
ใช
สี่ เนาะ เป็น่ช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ ม. ห้า ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะ ม. หกเข้ามหาลัยได้แล้ว
อืม
รอดตัวแล้วจะสบายนะ อย่าลำบากตั้งแต่แรกนะคะ อาจารย์แต้วคะ คำถามต่อไปค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนนะคะ ม. สี่ ม. ห้า ม. หก จะสนับสนุนยังไงนะคะ ให้เขาไปยังฝั่งฝันนะคะ ที่เขาวางเอาไว้
ค่ะ ก็จุดที่หนึ่งนะคะ เราจะมี สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน กระบวนการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ย เช่นหนึ่ง เราจะมีผู้เชี่ยวชาญ
อา มีผู้เชี่ยวชาญนะ
มีผู้เชี่ยวชาญเลย เอกปูนมีไหม
มีค่ะ ต้อง คือต้องเตรียมเนาะ เพราะว่าเด็ก ๆ ก็อยากจะเรียนกับคนที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางของเขา อา
แต่ละเอกจะมีผู้เชี่ยวชาญได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน สอง เราจะพาไปดูงาน
อา ไปดูงานด้วยนะ โอ้ ดูงานนะคะนักเรียนอา
แล้วยิ่ง น้อง น้องปูนสังเกตไหม แล้วออนไลน์ตอนนี้เราจะดูงานได้ไหม
ดูได้สิ ทำไมจะไม่ได้เนาะ
อืม
เพราะว่าเรามี Microsoft Teams เราจะพาใครเข้าไปก็ได้เนาะ
ใช่
พาผู้เชี่ยวชาญ พาอะไรไปดูเนาะ สามารถเวิร์กช็อปในนั้นได้เลยนะ สามารถทำได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เราได้พบผู้เชี่ยวชาญไปดูงาน และนอกจากนั้นนะคะ เราอะจะพานักเรียนเนี่ยไปฝึกงานบางเอกเราจะมีการฝึกงานด้วยใช่
อาบางเอกมีฝึกงานด้วยนะโอ้โฮ
อืม
อืม
ทีนี้นอกจาก สาม อย่างเลยนะคะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่านักเรียนของเราเนี่ยมีคุณภาพไหม เราจะมีเกณฑ์การจบ
อา เกณฑ์การจบเป็นยังไงคะอาจารย์แต้ว
ซึ่ง เกณฑ์การจบในแต่ละวิชาเอกเนี่ยค่ะ จะบ่งบอกเลยว่า เฮ้ย เกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย เพื่อตะล่อมเป็นกรอบให้เด็กเนี่ยไปถึงความฝันให้ได้ แล้วจะเอาเกณฑ์การจบเนี่ยนะคะ มาสร้างเป็นพอร์ต
อื
เพราะนั้น
ม
ใน ในการสอบเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเนี่ย มันจะมีจะต้องใช้ portfolio ใช่ไหม ซึ่งการใช้
อืม
portfolio เนี่ย เอ๊ะ แล้วเราจะหลอกลวงเด็กยังไงเนาะ เพื่อให้ทำพอร์ตใช่
อ๋อเราต้องหลอกล่อเนาะ
ต้องหลอกล่อ นั้นการหลอกล่อเด็กทำไงวะ ก็ตั้งเกณฑ์การจบซะเลย
อา โอเค แปลว่า ก็คือมีวางเป้าหมาย แพตเทิร์น ให้เขาแล้ว เพราะตั้งแต่เขาเข้ามาม
ใช่
สี่ เนี่ย เป็นการหลอกล่อเขาว่ามีเกณฑ์การจบนะ เพราะนั้นพรุ่งนี้คือจะต้องได้ทำใช่ไหม แต่ละอย่างเนี่ยค่ะ
ใช่อย่างเช่น เอกน้องปูน เอกแวด ทำอะไรอา
อา เกณฑ์การจบก็คือจะต้องไปเข้าค่ายนะคะ แล้วก็ทำร่วมกิจกรรมทุกอย่างของนายเอกเนาะ เนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่ หรือว่าบางเอกนะคะ บอกต้องไปสอบ ซี ยู เทป
อื
บางเอกบอกว่าต้องไปทำวิจัย
ม
ซึ่งแต่ละหมวดเนี่ย แต่ละเอกเนี่ย เขาจะตั้งเกณฑ์ไว้ แล้วเกณฑ์เหล่านั้นน่ะ พอเด็กเข้าไปปุ๊บ ก็จะทำงานเพื่อที่จะเอางานนั้นน่ะเข้าไปสู่พอร์ต
อ๋อ
เออ
โอเค นะคะ โอเคนะ แปลว่า เอ่อ ผู้ปกครองน่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะว่า ของเรามีเกณฑ์ยังไงบ้างเนาะ สำหรับการทำให้นักเรียนไปสู่เป้าหมายนะคะ อะ
ซึ่งวันนี้น้องปูนแต่ละเอกนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากรู้ว่า เอ๊ะ แต่ละเอกเนี่ยมีเกณฑ์การจบต่างกันไหม วันนี้ที่เราจะพบกับอาจารย์ประจำชั้น ช่วงต่อจากรายการของเราค่ะ
อา
เขาจะได้คุยเลย
อ่า ผู้ปกครองนะ พอเข้า เอ่อ คุยกับอาจารย์ประจำชั้นเนาะ สิ่งที่เราสงสัย สิ่งที่เราอยากรู้นะ ถามได้หมดเลยค่ะนะคะ เป็นการพบปะเนาะ นาน ๆ ทีเราพบปะ ก็ถามให้คุ้มกับที่เราอยากรู้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ คำถามนะคะ คำถามนะ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงอาจารย์แต้วว่าเรียนแบบวิชาเอกเนี่ยเลิศ perfect number one คะอาจารย์แต้ว
ก็ต้องเป็นเชิงประจักษ์ทางสถิตินะคะ
อา
เราจัดมาประมาณ สิบ กว่าปี สิบ กว่าปีกับวิชาเอก สถิติผลการสอบเข้ารั้วมหาวิทยาลัยนะคะ ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่ำกว่า
อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลืยค่ะ
ม
และ ปีนี้ ปีนี้นะคะ ยิ่งออนไลน์ใจครูเนี่ยสั่นมากเลย เฮ้ย เขาจะได้ไหม เดี๋ยวเราจะปล่อยแล้วนะคะ เราจะปล่อย พี อาร์ ลงไปแล้วว่าสถิติผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีอะไรบ้าง ติดตามต่อไปนะคะ
อืมผู้ปกครองติดตามนะคะว่าเปอร์เซ็นต์ของโรงเรียนเราเนี่ยมีนักเรียนที่ติดเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้าง success เนอะเพราะด้วยความที่ศักยภาพมันพร้อมไปหมดอะค่ะนะคะโอเคค่ะค่ะอาจารย์แต้วคะที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะคะอาจารย์แต้วจะฝากอะไรไว้สักสักสามคำนะคะสำหรับวันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ พี่ขอเป็นสามใจเนาะ
อ่าสามใจจ้า
ค่ะ หนึ่งนะคะ เข้าใจ เข้าใจในตัวเขา สอง มั่นใจว่าลูกเราเนี่ยจะต้องไปได้
อื
สาม ผลสุดท้ายเราก็ต้องทำใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
ม
ล้วนเป็นสัจธรรมฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณพ่อคุณแม่และลูกนะคะ
อ่า
จะไปด้วยกันได้ก็คือความรักและความเชื่อมั่น
อ่าต้องมีความรักความเชื่อมั่นนะ
ภายใต้การใช่ ภายใต้การปกครองของโรงเรียนด้วย
อ่าโรงเรียนหนึ่งผู้ปกครองหนึ่งตัวนักเรียนหนึ่งช่วยกันค่ะทุกอย่างคือการช่วยกันค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็
สำหรับวันนี้เป็นไง?
ก็คือเลิศนะคะวันนี้โอเคนะผู้ปกครองน่าจะพอเข้าใจเนอะในที่โรงเรียนอยากจะสื่อว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็เรามีคลิปตัวอย่างนะคะเอ่อการเลี้ยงดูนะสำหรับเอ่อพ่อแม่แต่ละบ้านนะคะว่าเขาเลี้ยงดูลูกกันยังไงบ้างนะเพื่อส่งผลให้ลูกเขาประสบความสำเร็จในการเรียนออนไลน์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากเอาไว้ค่ะจากรองแต้วนะคะสามใจค่ะเราไปก่อนนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ